Test test สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาอธิบายเรื่องการชาร์จไฟของรถไฟฟ้านะครับ เป็น basic นะครับ วันนี้ ตอนนี้ผมชาร์จที่ตู้ ดี ซี นะครับ ของ พี เอ นะครับ มืดไปหน่อยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เปอร์เซ็นต์การชาร์จอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดถึงเรื่องการชาร์จเนี่ยนะครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือการชาร์จแบบ เร่งด่วนที่ผมกำลังชาร์จอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเร่งด่วนนะครับ แล้วก็การชาร์จแบบไม่เร่งด่วนนะครับ ไม่เร่งด่วนเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับ ถ้าเร่งด่วนเราเรียกว่า ดี ซี เอ ซี ดี ซี เนี่ยมันก็คือตัวย่อของรูปแบบ การอัดประจุนะครับ อย่างถ้าเป็น ดี ซี เนี่ย เขาก็จะอัดประจุโดยตรงนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะทำไฟ ดี ซี กระแสตรงนะครับ เวลาปลั๊กที่เราเสียบเนี่ยนะครับ มันก็จะ connect บวกลบตรงเข้าที่แบตเตอรี่เลยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ย มันก็จะมีโปรโตคอลนะครับ โปรโตคอลที่ใช้คุยกับเครื่องนะครับว่า ช่วงเวลาที่ใช้ในการชาร์จเนี่ยครับ ต้องมีรูปแบบการชาร์จยังไง มันจะมีเรื่องของ ซี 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 วี constant current constant voltage อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เหมาะสมกับ แบตเตอรี่ของรถรุ่นนั้นนะครับ ซึ่งโปรโตคอลที่อยู่ใน อี ซี ยู หรือ วี ซี ยู ของรถของรถไฟฟ้าของท่านเนี่ย ก็จะไปสื่อสารกับตู้นะครับ เพื่อให้ตัวตู้เนี่ย ทำการ ปรับในเรื่องของกระแสที่ใช้กำลังวัตต์ที่จ่ายเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึง เรื่องของค่า constant current constant voltage นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราชาร์จเนี่ยนะครับ ถ้า เอส โอ ซี หรือ state of charge นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับ เหลือศูนย์สมมุติศูนย์นะ ถ้าเราชาร์จให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะค่อนข้างเร็วนะครับ ออย่างความเร็วในการชาร์จเนี่ย ถ้าเป็น ดี ซี นะ หรือการชาร์จแบบกระแสตรงเนี่ย ก็มีประมาณ สี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีนะครับ หรือ สี่สิบห้า นาทีขึ้นอยู่กับ กำลังวัตต์ของตัวเครื่องเครื่องชาร์จ ดี ซี นะครับ ทีนี้ในเรื่องของกำลังวัตต์นะครับ มันจะส่งผลยังไง สมมุติว่านะครับ ค่านี้นะครับ ค่ากำลังวัตต์เนี่ยนะครับ กับค่าแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่กิโลวัตต์อาวตัวเนี้ย นะครับ คือ energy ที่ เราใส่เข้ามาในแบตนะครับ กิโลวัตต์เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็คือค่าในส่วนของ กำลังที่ใช้ในการอัดเข้ามานะครับ อย่างตอนเนี้ยช่วงที่มันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะลดลงมาเหลือ ห้าจุดห้า นะครับ ก็ในเรื่องของ รูปแบบการชาร์จนะครับ มันก็จะทำเรื่อง ซี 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 วี เดี๋ยวเรื่องนั้นอธิบายทีหลังนะครับ มันก็เลยต้อง drop กิโลวัตต์ลงมาต่ำมากนะครับ อย่างจริงๆแล้วเนี่ยตู้เนี้ยมันจะสามารถทำได้สูงสุดถึง สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ อ่า ตู้เนี่ยมันสเปคมันคือประมาณ สี่สิบสาม กิโลวัตต์นะครับ อย่างที่รถเนี่ยนะครับสามารถรับได้เนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด เนี่ยก็จะถูกอัดเข้าไปใน Energy ตรงนี้นะครับ Energy ตรงนี้ให้ยกตัวอย่างเหมือนถังน้ำครับ รถคันนี้มีถังน้ำขนาด สี่สิบสี่จุดห้า ลิตรนะครับ คิดพูดถึงเป็นลิตรแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ทีนี้หัวอัดน้ำเราเนี่ยนะครับสามารถจ่ายได้ สามสิบเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็แสดงว่ามันก็จะใช้เวลาต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ การที่เราจะเติมน้ำให้เต็ม สี่สิบสี่จุดห้า ลิตรเนี่ยนะครับ อันนี้แบบมองภาพง่ายๆนะ แต่ที่จริงมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ maximum กิโลวัตต์เนี่ยมันไม่ได้ สามสิบเจ็ด ตลอดนะ มันจะแค่นิดเดียวช่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะ drop ลงมาช่วงหลัง แปดสิบ ไปแล้วนะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งมีค่า เค ดับเบิลยู เนี่ยนะครับที่อัดเข้ามาในแบตเตอรี่เยอะนะครับ ก็จะส่งผลให้ Energy กิโลวัตต์อาวเนี่ยเต็มเร็วนะครับ เยอะก็คือมันจะสามารถทำให้เราชาร์จเร็วได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ สอง อย่างก็คือเรื่องของกำลังของเครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เองที่สามารถรับได้ขนาดไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการชาร์จแบบชาร์จ เอ ซี ใช่ไหมครับ เอ ซี เนี่ยเขาจะไม่ได้อัดไฟ ดี ซี ตรงเข้ามาที่รถนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมี onboard charger นะครับ ซึ่ง onboard charger เนี่ยก็จะทำหน้าที่แปลง เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับ ซึ่งกำลังวัตต์ที่ onboard charger คันนี้ทำได้นะครับ เท่าที่ผมเช็คมานะกับไฟ สาม เฟสนะครับ ก็เต็มที่เขาจะอัดได้ประมาณ หกจุดสี่ ถึง หก หก ถึง หกจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณชาร์จ สอง ชั่วโมงเนี่ย คุณก็ได้ประมาณอ่าสิบสอง กิโลวัตต์ สิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ สิบสอง กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็คือ energy ที่มันเติมเข้ามาในเนี้ย ทีนี้เราก็มาดูซิว่าอัตราการใช้พลังงานของรถเนี่ยที่คุณขับนะครับ สมมุติว่าคุณขับเฉลี่ย หก กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวเนี่ย คุณก็ลองคำนวณว่า สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยนะครับไปคูณกับ หก นะครับ ก็จะได้ระยะทางที่เพิ่มมาจากการที่คุณชาร์จ สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นการ estimate คร่าวๆนะครับ